ชายคนนี้กำลังทำงานส่งน้ำอยู่ แต่จู่ๆเขาสังเกตเห็นนิ้วของเด็กคนหนึ่ง และรู้ทันทีว่านิ้วของเธอหัก เขาจึงใช้ไม้ไอศกรีม และยางรัดผม พันนิ้วของเธอเอาไว้ จากนั้นเขาบอกให้เธอรีบไปโรงพยาบาล เพราะเขาเคยเป็นหมอมาก่อน แค่ตอนนี้เขาอยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เมื่อมาส่งน้ำที่โรงพยาบาล เขาพบกับเด็กสาวคนนั้นอีกครั้ง เมื่อหมอเห็นวิธีการพันนิ้ว จึงบอกกลับไปว่า ถ้าไม่ได้รับการพันแบบนี้ คงต้องตัดนิ้วทิ้งไปแล้ว พ่อของเด็กเริ่มไออย่างหนัก จนเขาขอตรวจดู แต่พ่อของเด็กกลับปฏิเสธ แล้วเดินจากไป ระหว่างอยู่ในลิฟต์พ่อของเด็กเกิดอาการทรุดและล้มลง เขาจึงรีบตรวจ และพบว่าเขาหัวใจวาย จึงทำ ซี พี อาร์ จนช่วยชีวิตเอาไว้ได้ และบอกให้หมอเร่งผ่าตัดทันที แต่ในขณะนั้นหมอทุกคนกำลังยุ่งอยู่ เขาจึงปลอมตัวเป็นศัลยแพทย์ และเข้าห้องผ่าตัดทันที เขาผ่าตัดโดยไม่เสียเลือดทำให้ทุกคนตกใจอย่างมาก เพราะวิธีนี้ไม่ใช่สิ่งที่หมอทั่วไปทำได้ เขาผ่าตัดจนสำเร็จและช่วยพ่อของเด็กเอาไว้ได้ ก่อนจะรีบเดินหนีออกไปอย่างเงียบ